สวัสดีเด็กๆเดี๋ยววันนี้ จารย์แซ่บจะพามา ทำเมนูไข่ขี้เกียจ
นี่เลยเอาไข่มาเลย สัก3 ฟองก็ดีกว่าเยอะ นี่เตรียมข้าวมาแล้วเดี๋ยวค่อยมากันมันขี้เกียจมันขี้เกียจทำไง
ก็ อย่างนี้ก็แล้วกัน ใส่เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มันคือไข่ขี้เกียจเอาไม่ติด นะคือขี้เกียจหาถ้วยหาชามหา ช้อนหาโอ้หลายอย่าง ขี้เกียจเอานี่น้ำมันหมูใส่เข้าไปชอบน้ำมันหมู อ่ะตะหลิวมา คือไข่ขี้เกียจไงคือคนขี้เกียจทำนะเนาะ
ข้าวก็มีแล้วซื้อมาแล้ว นะเหมือนเดิม ข้าวไปหาซื้อมาแล้วก็เตรียมพร้อมเลยด้วยความขี้เกียจของเราเอง
เราก็ ไม่ต้องอะไรเลยขี้เกียจเจียวไง ซัดเลยตั้งแต่ไฟอ่อนๆนี่แหละนะ ซัดตั้งแต่ไฟอ่อนๆแล้วนี่ แป๊บหนึ่ง มา หนึ่งฟอง สองฟอง คือขี้เกียจไงขี้เกียจทำ อ่ะ แป๊บหนึ่ง ขี้เกียจแล้วก็อ่ะใส่เข้าไปเลยแล้วกัน ให้มันมีรสชาติสักหน่อย เอาขี้เกียจก็คนๆไปนี่เอา คนเอา แบบขี้เกียจไง พอมีกลิ่นหน่อยละมีน้ำปลานิดนึงมี ซอสก็จะดำไปหน่อยก็แล้วแต่เราละแล้วแต่เราชอบเอา ซีอิ๊วขาวก็ได้ นะขี้เกียจ ว่ามันมีรสชาติสักหน่อยอ่ะพอละ ก็รอไฟร้อน นะ ถ้าเป็นฝรั่งฝรั่งจะบอกว่า มาไม่แดก แต่คนไทยแดกหมดฝรั่งบอกมาไม่แดกเลยแต่คนไทยแดกหมด นะครับคือจะขี้เกียจนะคนขี้เกียจทำไง เอา แต่เหมือนจะเจียวก็ไม่เจียวจะอะไรก็ไม่อะไร แต่ผมชอบทำอย่างเงี้ยแล้วมันเร็วดีเร็วดี เร็วเร็วเร็ว หิวหิวหิว มื้อเช้าอย่างนี้แหละ นะครับ มา จริงๆถ้าข้าวมันอันนั้นเราก็ใส่ข้าวเข้าไปได้นะแต่ว่าถ้าข้าวมันเย็นหรือว่าอะไรเงี้ยเราซื้อมามันเพิ่งเวฟมานะครับ พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับพอมันกลิ่นแล้วหอมๆเนี่ยมันกลิ่นโชยแล้วก็ ซัดได้เลย นะครับมา พอแล้วหิวแล้วเว้ย มา ต้องระวังกินนะตอนนี้ตอนจะกินก็ต้องระวังนะครับมันจะดาดปาก โอ้โห แม่วะพอแล้ว นี่แหละไข่ขี้เกียจนะแล้วก็
แป๊บเดียวเห็นไหมมีรสชาติแน่นอนเพราะว่า เราใส่น้ำปลาไปด้วยนะครับ โอ้ยผมมีคนกินข้าวแล้วต้องกินน้ำด้วยแป๊บนึง น้ำก็ต้องชอบกินเย็นๆ ไม่มีน้ำชากินเหมือนคนอื่นนะเอาน้ำนี้นะครับ
นี่ไงน้ำดื่ม ตาจูน โฆษณานี่ ชอบกินน้ำเย็นๆนะครับไม่รู้เป็นไรชอบกินน้ำเย็น แล้วเวลาเรากินไข่เนี่ยก็ มันอาจจะร้อนนิดนึง ทำเสร็จแป๊บเดียว ง่ายๆ พอออกอากาศกินเข้าไปแล้วเค็มได้รู้เลยไม่เค็มครับพอดี เราก็ใช้กับเมนูพวกง่ายๆนี่เราก็ขโมยเข้ามาเนี่ยเขาทำเขาเตรียมส่งเขาเราก็ขโมยเข้ามาน้ำพริกคลุกไก่ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ เผ็ดปกติแล้วก็เผ็ดน้อยนะครับ มันแซ่บอยู่แล้วเราก็ มา สักหน่อย ขอสักหน่อยเถอะนะ กำลังจะไปส่งเขาก็เราก็ขโมยเข้ามาอี นะครับ นี่ นะครับไม่ง่ายเรา ทำกับข้าวทำให้มันรวดเร็วนะครับ อยากกินอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยกินได้แล้ว เข้ากันมาก เยี่ยมเลย นะครับ พอละเดี๋ยวค่อยกินต่อ ฝากกดติดตามนะครับเมนูง่ายๆแล้วบางทีทำแล้วมันอร่อยเดี๋ยวมีอีกหลายรายการที่พอดีวันนี้มันรีบอยากจะทำแบบง่ายๆเนาะ นะเพราะว่า ฝรั่งอาจจะบอกหมาไม่แดกแต่คนไทยแดกหมดนะฮะ แล้วก็ เมนูเนี่ย นะฮะเป็นเมนูที่มันง่ายๆเดี๋ยวเรา อาจจะมีเมนูอื่นที่มันยากกว่านี้นะครับก็ฝากกดติดตาม นะ ในเพจ นะครับ จารย์แซ่บนะครับแล้วก็ใน YouTube Channel นะครับ จารย์แซ่บเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไร ติชมแนะนำรายการมานะครับส่วนที่เราจะไปกินอย่างอื่นที่อื่นยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ขอเวลาหน่อยช่วงนี้งานก็เยอะนี้เอาเวลาว่างมาทำกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กินก่อนนะจ้ะเด็กๆแค่นี้ก่อนนะ รีบ บ๊ายบาย